ประจักษ์ชัย ไหทองคำเปิดใจเคลียร์ดราม่าส่อแวววงแตกเด็กปั้นคนใหม่เอ๋มิรา เอ๊ะเรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมส่อแวววงแตกคือวงจะแตกแล้วเหรอคะเอ๊ะยังไงนะคืองี้ค่ะจากกรณีที่ในห้างชื่อดังอย่างคุณประจักษ์ชัย ไหทองคำนั้นนะคะทุ่มสุดตัวเลยค่ะปั้นคุณเอ๋มิราอดีตภรรยาของคุณไพบูลย์แสงเดือนที่เป็นนักร้องเดี่ยว หลังรู้ว่าคุณเอ๋มิราเนี่ยร้องเพลงได้ดีนะคะแล้วก็มอบรถยนต์ในค่ายไหทองคำให้กับเอ๋มิราด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตเอาไว้เดินสายถ่ายงงถ่ายงานกันไปเนื่องจากเธอนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีกระแสตอบรับดีแล้วก็ทำงานไม่หยุดไม่หย่อนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็เลยเออเอารถให้เพราะว่าเวลาไปเดินทางไปถ่ายทงถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้สะดวกค่ะในเวลาต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าคุณเอ๋มิรานะคะชีวิตพลิกค่ะคิวงานแน่นมากๆทำงานก็หนักจนแทบจะเป็นลมค่ะคุณผู้ชมและต้องบอกว่างานนี้เนี่ยทำเอาเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเมื่อประจักษ์ชัยเนี่ยประกาศเปิดตัวปั้นปุ๊บปั๊บสามีของคุณเอ๋มิราเป็นนักร้องในค่ายไหทองคำอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยทางด้านคุณประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะก็ได้โพสต์รูปภาพการร่วมงานครั้งแรกของทั้งสามคนโดยระบุข้อความว่าล่าสุดเพลงคู่ตามคำเรียกร้องเอ๋มิราปุ๊บปั๊บเร็วๆนี้อีกทั้งงานนี้เนี่ยทางด้านคุณดิวผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอ๋มิรานะคะก็ได้ยืนยันกับทีมข่าวค่ะว่าเอ๋มิราแล้วก็สามีเนี่ยกำลังจะมีผลงานเพลงคู่ด้วยกันจริงๆเออไม่ได้เป็นกระแสนะคะแต่เพลงคู่เนี่ยจะมีมาจริงๆแหละล่าสุดต้องบอกว่ากลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมเมื่อคุณประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยเปิดใจเคลียร์ดราม่าส่อแวววงแตกเด็กปั้นคนใหม่โดยคุณประจักษ์ชัยเนี่ยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก สิบห้านาฬิกาแถลงข่าวเรื่องเอ๋มิรา กลิ่นตุตุกับประจักษ์ชัยอืมกลิ่นตุตุนะทุกคนก็แบบเอ๊ะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าและในเวลาต่อมาค่ะคุณประจักษ์ชัยเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจกับดราม่าครั้งนี้ด้วยนะคะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเราตั้งใจจะทำ stream live ในกลุ่มปิดให้เอ๋มิราแล้วก็ได้มีการพบปะแฟนคลับในวันที่สิบแปดซึ่งคุณเอ๋มิราเนี่ยก็มีเวลาซ้อมแค่ไม่ถึงสิบวันนะนะเอ๋มิราเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ยังไงอะรำเก่งแล้วก็เต้นเก่งแต่ปัญหาเรื่องนึงเนี่ยที่ยังไม่ได้เลยก็คือการร้องเพลงนะคะเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการร้องแล้วก็จำเนื้อเพลงจึงทำให้คุณเอ๋เนี่ยหนักใจรวมถึงมี feedback จากแฟนคลับบางส่วนในทางที่ไม่ค่อยดีนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเสียงร้องของเธอจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ทัน stream live ในรอบนี้ก็ขอเลื่อนออกไปก่อนแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่คุณเอ๋มิราเองเนี่ยไม่ใช่นักร้องมืออาชีพจึงต้องให้โอกาสน้องแล้วก็ให้เวลาในการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกฝนนั่นเองนะคะตัวเองเนี่ยก็เลยสร้างนักร้องมาคนเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยสร้างนักร้องมาเป็นร้อยร้อยร้อยคนแล้วแหละแล้วเขาก็รู้วิธีในการสร้างนักร้องยังไง ซึ่งพอไม่ได้มีเพลงแล้วก็ไม่ได้มี stream live ออกมาเนี่ยหลายๆคนก็เลยคิดว่าเอ้ยมันมีกลิ่นตุๆนะมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วแหละระหว่างคุณเอ๋มิรากับนายห้างไหทองคำหรือเปล่าประมาณนี้นะคะพร้อมกับยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะที่เป็นประเด็นทะเลาะกันหรือว่ามีกลิ่นตุๆอะไรสักอย่างเนี่ยในขณะที่ในห้างเขาก็ออกมาพูดแล้วว่า เอ๋มิราเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาพอดีค่ะพร้อมกับยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าไม่ได้มีอะไรผิดใจไม่ได้บาดหมางอะไรกันเลยซึ่งอยู่ในช่วงที่ตัวเองเนี่ยกำลังฝึกฝนร้องเพลงอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่รอติดตามผลงานเพลงอืมนี่ก็เป็นคำชี้แจงที่ในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะดราม่าที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าตอนนี้น้องกำลังฝึกร้องเพลงอยู่อืมและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม